สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม Nae Thachakorn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาเข้า Facebook ไม่ได้ เนื่องจากรหัสผ่านไม่ถูกต้องนั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook ครับ ปึ๊บ แล้วทำการเข้า Facebook ตามปกติโดยใส่เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมล รวมไปถึงใส่รหัสผ่านนั่นเอง หลังจากที่เราใส่เบอร์โทรหรือว่าอีเมลแล้วนะครับ ตามด้วยใส่รหัสผ่านแล้ว เลือกเข้าสู่ระบบครับ ปึ๊บ จะเห็นว่าตอนนี้เราไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับ จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาบอกว่า รหัสผ่านไม่ถูกต้อง รหัสผ่านที่คุณป้อนไม่ถูกต้อง โปรดลองอีกครั้ง หรือรับรหัสเพื่อเข้าสู่ระบบ ให้คุณผู้ชม คลิกตรงนี้ฮะ รับรหัส ปึ๊บ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมป้อนหมายเลขโทรศัพท์ จะเป็นหมายเลขเดียวกับเครื่องนี้ก็ได้ หรือจะเป็นหมายเลขอื่นๆ ที่อยู่ใกล้ตัวเราก็ได้นะครับอ่ะใส่เลยคุณผู้ชม หลังจากที่เราป้อนหมายเลขโทรศัพท์แล้วให้กดค้นหาบัญชีของคุณตรงนี้ครับปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้ว ทางเฟซจะบอกว่าเราจะส่งรหัสถึงคุณเพื่อใช้เข้าสู่ระบบอ่ะคุณผู้ชมก็ดูหน้าเฟซว่าตรงกับหน้าเฟซที่เราต้องการหรือเปล่ารวมไปถึงชื่อเฟซใช่ชื่อเฟซเดียวที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ เราก็มาดูอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทาง Facebook จะส่งข้อความยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส หมายถึงว่าเป็นรหัสใหม่นั่นเองส่งมาให้เรานะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบว่าเฟซนี้เป็นเฟซเราชื่อเฟซเป็นของเราแล้วนะครับ เบอร์โทรที่เราป้อนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถูกต้องแล้วเพื่อที่ว่าเราจะได้ เอส เอ็ม เอส ยืนยันรหัสผ่านใหม่มานั่นเองนะครับ ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยเราก็ดำเนินการต่อครับปึ๊บ แล้วก็รอให้ เอส เอ็ม เอส ที่ทาง Facebook ส่งมาให้เราก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้ทาง Facebook ได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เราแล้ว แต่ว่าเรายังอ่านไม่ทันใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรให้คุณผู้ชมใช้นิ้วลากลงมาจากแถบการแจ้งเตือนด้านบนครับ เนี่ยครับ และนี่ก็คือรหัสผ่านใหม่ที่ Facebook แจ้งให้เรานั่นเอง อ่า ต่อไปคุณผู้ชมนะครับ ให้คุณผู้ชมปัดขึ้นก่อนนะครับ ปัดขึ้นไปก่อน อันดับต่อไปเมื่อมาถึงหน้านี้ทางเฟซบอกว่าคุณสามารถออกจากระบบบัญชีได้จากทุกที่ที่เปิดอยู่นะครับ ในส่วนนี้มันจะมีสองหัวข้อด้วยกัน ให้ฉันอยู่ในระบบต่อไปกับให้ฉันออกจากระบบของอุปกรณ์อื่น ผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมเลือกหัวข้อนี้นะครับ โดยติ๊กไปที่ตรงนี้วงกลมเล็กๆนี่ครับ ติ๊กไปเลย ปึ๊บ นั่นหมายความว่าในกรณีที่เราใช้ Facebook ในอุปกรณ์อื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องของเพื่อน หรือจะเป็นเครื่องที่สำนักงานที่เราใช้งานอยู่ แล้วเราลืมออกจากระบบนะครับ แล้วก็ใช้หัวข้อนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเปลี่ยนรหัสใหม่เนี่ย เฟซที่เราเคยออนอยู่ในเครื่องของเพื่อน หรือว่าเครื่องที่สำนักงานจะทำการออกจากระบบโดยอัตโนมัตินั่นเอง ให้คุณผู้ชมคลิกที่ดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ทางเฟซจะให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ ให้คุณผู้ชมใช้นิ้วแตะด้านบนในในส่วนของแถบการแจ้งเตือนเลื่อนลงมานะครับ โอเค เลื่อนลงมาเลย แล้วเราก็ดูรหัสผ่านใหม่ตรงนี้ครับ สี่สามสองเก้าสี่สาม นะฮะ สี่สามสองเก้าสี่สาม เราก็ปัดขึ้น แล้วก็ใส่รหัสไปใหม่ครับนะฮะ รหัสใหม่ของเราคือ สี่สามสองเก้าสี่สาม หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อครับ ตรงนี้ปึ๊บ ลำดับต่อไปก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ทางเฟซก็จะบอกว่าจำรหัสผ่านของคุณไว้นะครับ ก็ สี่สามสองเก้าสี่สาม เมื่อสักครู่นี้นะครับผม แล้วก็จดเอาไว้กันลืมก็ได้นะครับ แล้วก็ตอบตกลงปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็เข้าใช้ Facebook ตามปกติได้ง่ายๆนิดเดียวเองครับคุณผู้ชม แต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนรหัส Facebook ใหม่ ไม่อยากใช้รหัส Facebook เดียวกับที่ทาง Facebook ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะอย่างเงี้ย เนี่ยที่ทาง Facebook ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส เราไม่อยากใช้รหัสเดียวกับทาง Facebook ก็คือตรงเนี้ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้นะครับ ก็มีวิธีการตั้งค่าในการเปลี่ยนรหัสอยู่ คุณผู้ชมก็ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆ หากมีข้อสงสัยก็สามารถส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Nae Thachakorn ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ